มาครับ อันนี้ไม่ใช่รอกเอามาขายซ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นรอก ตัวที่ น่าที่นับได้ก็น่าจะเป็นตัวที่เจ็ดแล้วนะครับ <laughs> นั่นออกไปหมดแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็น เป็นตัวนี้แขนสีแดงนะ ตัวนั้นเป็นเบอร์หกหกแขนสีเขียว ตัวนี้แขนสีแดงและเป็นแขนตัวนี้เป็นแขนแขนกว้านใหญ่ด้วยครับ นี่เหมาะกับการกว้านสู้ปลามากนี่ กว้านแบบ เยอะกับปลา ใหญ่ๆได้สบายนะครับ เพราะตัวนี้แขนเขายาวแหมวงวงกว้านมันจะสู้กับปลาได้หมุนอย่างนี้เลยแหละอ่าครับ ก็เป็นตัวที่เจ็ดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะ น่าจะเข้าใจผิด <laughs> ครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติสภาพสวยงามเช่นเคยครับนี่ เปิดหน้ารอก คลิกเสียง คลิกเสียงนี่ เดินหน้า มีคลิกเสียงมีเบรก เบรก ข้างบ้านก็ซ่อมจัง เสียงดังมากเลย เบรกดันไม่ไปเลยนะครับนี่ เนี่ยพอดันออกนะครับเนี่ย หมุนนะครับ เข้าไป ลึกๆไม่ไปแล้วครับ ดันก็ไม่ไปแล้วครับ เบรกแน่นอนครับเบรกอยู่ อ่าคลายเบรกออกมาต้องดันไปอย่างนี้ครับนะครับผมเบรกใช้งานได้ปกติสภาพสวยงามนี่ครับผม ก็ท่านใดสนใจก็ทัก เข้ามาทาง inbox เช่นเคยครับ ถ้าทักเข้ามาทาง คอมเมนต์มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ได้ไม่ได้มีการหมกเม็ดไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> บอกให้เข้าใจและอีกอย่างคือป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาแฝงด้วยนะครับเวลาคุยกันเนี่ยมิจฉาชีพอาจจะฟังอาจจะแอบฟังอยู่แล้วก็ พอดีผมเป็นคนดังอะครับ <laughs> อาจจะเป็นเป้าในสายตาของมิจฉาชีพเราไม่รู้ไม่ทราบด้วยเราก็ กันเอาไว้ก่อนนะครับคือคุยกันหลังไมค์ดีกว่าไม่ได้มีการหมกเม็ดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าค่าตรงค่าตัวอะไรของเขาเนี่ยผมก็ขึ้นไว้บนหัวโพสต์ให้ดูอยู่แล้วล่ะ บางคนก็ยังจะถามอีกว่ามันเท่าไหร่โอ้ยอยากจะร้องไห้ <laughs> ลงให้ก็แล้วเนาะขอบ่นซะหน่อยเถอะบางคนก็ซื้อซื้อ ดูแต่วิดีโอจริงๆก็ไม่ได้ดู ไม่ได้อ่านอะไรเลยอ้าว ก็ว่ากันไป แล้วแต่สะดวกครับครับเพื่อความปลอดภัยก็ทักมาหลังไมค์ดีกว่าครับนี่อ่าครับผม จะจะตรงจะต่อราคาอะไรก็อย่าไปต่อกันหน้าไมค์นะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาจะทำตามเอานะ <laughs> ผมจะผมจะโดนต่อทุกตัวไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่ารอกนี้ตั้งราคามามันต้องมีต้นทุนครับมีต้นทุนมี ค่าใช้จ่ายค่าเสี่ยงนู่นนี่นั่น ไม่เป็นพ่อค้าเพิ่งมาเป็นพ่อค้าถึงจะเข้าใจเวลาผมซื้อของอะไรผมจะไม่ต่อแล้วผมชอบผมก็เอาเลยละ เนาะ เพราะว่า เรารู้แล้วว่ามันคิดว่ามันเหมาะกับราคาเนี้ยอ่าเนาะ ก็ให้เข้าใจกันตามนี้นะครับอ่านี่ครับอ่าเดี๋ยวดูอย่างนี้นะนี่เปิดมาปุ๊บ คอ spool นี่คอ spool ต้องคอนได้อย่างนี้นะครับ อ่ามาบิดกลับมา คอน spool ไม่ติดไม่ตายนะนี่นิ่งกริกเงียบกริบครับนี่นะคอ spool ต้องอย่างนี้มันถึงจะปล่อยปล่อยไหลได้ปล่อยหน้ารอกได้นะหมุน นี่ ตึกหมุนอันนี้หมุนลื่นๆเลยนี่ เห็นไหมครับ นี่คอ spool ใช้งานได้ปกติหมุนไม่มีเสียงนะครับ หมุนธรรมดา smooth มาก นี่ยิ่งเป็นรอกใหญ่ๆยิ่งมีแรงเหวี่ยงเยอะเห็นไหมนี่หมุน สวยงามหมดจด สนใจทักมาครับสวีดัสสวัสดี